สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TISCO TFEX Hub ค่ะ ดิฉันดารุณีสิงหา รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณจิรประภาพองบุตรนะคะ Investment Planner ค่ะ ของบล. Tisco สวัสดีค่ะพี่ปา
สวัสดีค่ะน้องบี้
ค่ะพี่ปาคะวันนี้นะคะเรามาในหัวข้อตัว Stop loss Take profit ของตัวฟังก์ชัน Stop loss ค่ะ จากคราวที่แล้วขออนุญาตย้อนความนิดนึงค่ะ เราพูดถึงตัว Stop order ในฝั่ง Open position ไปแล้ว วันนี้เรามาพูดถึงตัว
ค่ะ
Stop order ค่ะ ฝั่ง close position นะคะสองหัวข้อหลักๆก็จะมีเป็น stop loss ในตัว position long position short แล้วก็อันที่2นะคะจะเป็นการ take profit ค่ะใน position long และก็ position short ค่ะเชิญพี่ปาได้เลยค่ะ
ค่ะ โอเค เราก็มาทบทวนนะคะฟังก์ชัน stop order นะคะก็จะมี2ส่วนด้วยกันนะคะส่วนที่1เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ให้เงื่อนไขนะคะเป็นแบบเราส่งคำสั่งเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดตรงตามเงื่อนไขนะคะแล้วก็มันถึงจะส่งคำสั่งในส่วนที่2เข้าตลาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะ มาดูเรื่องการ stop loss นะคะในกรณีที่ปิดสัญญานะคะกรณีที่นักลงทุนเนี่ยมีของอยู่ในพอร์ตนะคะไม่ว่าจะมีเป็นสถานะ long หรือว่าสถานะ short นะคะก็สามารถ
ค่ะ
stop loss ได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูนะคะกรณีที่มีสถานะ long อยู่ในพอร์ตเวลาที่เราจะปิดสัญญาหรือว่า
อืม
ตัดขาดทุนโดยการใช้คำสั่งนี้นะคะเราก็จะเลือกเป็น short close ถูกไหมคะสังเกตคำว่า
ค่ะ
short close นะคะระบบจะ
อา
default นะคะตรงราคาเงื่อนไขเนี่ย last เป็น last น้อยกว่าหรือเท่ากับ
อืมค่ะ
ขึ้นมาให้เลย นะคะแล้วก็ในกรณีที่2กรณีที่เรามีสถานะ short อยู่ในพอร์ตนะคะเวลาตั้งปิดสัญญาเราก็ต้องตั้งเป็น long close นะคะ
อืม
long นะคะก็จะระบบก็จะ default เลยนะคะ long close เนี่ยระบบ
อืม
default เป็น last มากกว่าหรือเท่ากับ
ค่ะ
ให้ทันที
ค่ะ
นะคะ
แอบสังเกตเห็นง่ายๆนิดนึงค่ะถ้าสมมติเราตั้งปิดสัญญาตัว short close นี้ก็จะเป็นแถบสีชมพู
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
บานเย็นค่ะแล้วก็ส่วนถ้าตั้งปิด long close ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ
ใช่ค่ะโอเค มาดูนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างเราก็จะยกตัวอย่างตัว SET50 M23 ขึ้นมานะคะกรณีที่เรามีสถานะ long อยู่ในพอร์ตที่ราคา 922 นะคะแล้วนักลงทุนมองว่าเนี่ยฉันจะปิดสัญญานะคะเมื่อราคาหลุดลงมานะคะคือย่อตัวลงมาปรับตัวลงมาเนี่ย5 จุดก็คือเขารับความเสี่ยงได้5จุดประมาณนี้นะคะเขาจะทำการ
ค่ะ ค่ะ
stop loss นะคะ
ค่ะ
ถ้าเราอ่านเงื่อนไขเนี่ยก็จะเป็นหากราคานะคะน้อยกว่าหรือเท่ากับ 917 นะคะ
ค่ะ
ก็จะทำการ stop loss มาดูวิธีการส่งคำสั่งนะคะก่อนที่จะส่งคำสั่งเราก็ต้องติ๊กตรงคำว่า stop order ก่อน
อืม
นะคะ แล้วแท็บที่เป็นเงื่อนไขแท็บที่เป็นฟังก์ชัน stop order จะโชว์ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เราก็เลือก short code นะคะ ใส่สินค้าอ้างอิงไป set50 M23 นะคะ
ค่ะ
last น้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะอันนี้ก็ระบบ
อืม
default มานะคะ
ค่ะ
stop price ก็คือราคาเป้าหมายที่มองว่าเราจะปิดสัญญาที่ราคานี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปส่งพิมพ์ตรงด้านบนอีกนะคะก็คือส่วนที่2ก็คือใส่เป็น
ค่ะ อืม
S50 M23 นะคะจำนวน 10 สัญญานะคะ ที่ราคา 916 นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าคำสั่งนี้ส่งเรียบร้อย
อืมค่ะก็แปลว่าคือในกรณีนี้คือลูกค้ามีของในพอร์ตถือสถานะ long ไว้แล้วก็ส่งคำสั่งเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
short code นะคะ
ใช่
ส่วน volume เนี่ยคือก็คือแก้ไขตามพอร์ตของลูกค้าได้ใช่ไหมพี่บาโอเคค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เราเป็นการยกตัวอย่าง
อา
เดี๋ยวเรามาอ่านเงื่อนไขนะคะ เราบอกว่าเมื่อราคานะคะ S50 M23 นะคะ ราคา last น้อยกว่าหรือเท่ากับ 917 เมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
ให้ระบบส่งคำสั่ง long close นะคะ S
short code
โทษที short close นะคะ S50 M23 จำนวน 10 สัญญาราคา
อืม
916 เข้าตลาดทันทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าถ้าราคา
ค่ะ
last เนี่ยตรงกับราคาเงื่อนไขแล้วนะคะ รายการนี้ก็จะ match เลยนะคะ match ทันทีที่ราคา 916.9 นะคะซึ่งเป็นราคาที่ดีที่สุดนะคะ
อืม
best bid
เป็น bid ช่องแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะ match ทันทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ อันนี้คือการปิดสัญญาในกรณีที่เรามี short อยู่ในพอร์ตนะคะ
โอเค
ก็คือมีราคาต้นทุนอยู่ที่ 917 นะคะเรามองว่าเราจะตัดขาดทุนที่
อาค่ะ
922.1 นะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าอ่านเงื่อนไขเนี่ยก็คือถ้าราคานะคะมากกว่าหรือเท่ากับ 922.1 จะทำการ
อืม
stop loss ก็คือตัดขาดทุนนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูการส่งคำสั่งนะคะ
ค่ะ
ก็ติ๊กที่ stop order มันก็จะมีแถบขึ้นมา
ค่ะ
2 แถบให้เห็นนะคะ แถบแรกเลยนะคะแถบแรกกับแถบที่2นะแถบที่2ก็เป็นแถบเงื่อนไขที่เราบอกไปนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็ใส่ติ๊กตรงนี้ก่อน long close นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่สินค้าอ้างอิง S50 M23 last มากกว่าหรือเท่ากับ
อืม ค่ะ
922.1 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ตรงแถบด้านบนนะคะกรอกข้อมูลเป็น S50 M23 volume ก็คือใส่ 10 สัญญานะคะ
ค่ะ
ราคาจะเป็น 923 ละ ตรงนี้นะ
ค่ะ
เรากรอกข้อมูลเข้าไป เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าราคา last นะคะ ตรงตามเงื่อนไขเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
ออเดอร์นี้ก็จะ match ที่ราคา 922.2
อืมค่ะพี่ปาก็การส่งอะค่ะในฝั่งของ Long และ short หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่เหมือนกันนักลงทุนต้องค่อยๆดูทีละ
ค่ะ ใช่
step step นะคะถ้ายังไม่เข้าใจสามารถ rerun เทปกลับไปใหม่แล้วก็ดูอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะเพื่อทำความเข้าใจนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะพี่ปาอะขอถามนิดนึงค่ะพี่ปาอย่างถ้าสมมติว่าส่งตามเงื่อนไขเนี่ยค่ะ last เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมคะ
อืม อือฮึ
ตัวเนี้ยค่ะในถ้าอย่างตัวอย่างเนี้ยจะ match ที่เท่าไหร่อะคะ
ถ้าเป็นมากกว่าหรือเท่ากับในตัวอย่างนี้ก็เข้าเงื่อนไขของเราเนาะ
ใช่ ค่ะ
ก็เราจะได้ราคาที่ 922.2 นั่นแหละถ้ามากกว่า
อ๋อเป็น bid แรกอา
นี่จะเป็น offer แรกเลย
อ๋ออ๋อโทษค่ะค่ะ
แต่ถ้าเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับอันนี้จะเป็น bid แรกนะคะ
อืมโอเคค่ะพี่ปา
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปสไลด์ต่อไปนะคะ ทีนี้อันนี้จะเป็นเรื่องการ take profit หรือว่าปิดสัญญาเพื่อทำกำไรนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 กรณีด้วยกันนะคะ จะมีเป็นกรณีที่มี long อยู่ในพอร์ต แล้วก็ short อยู่ในพอร์ตนะคะเรามาดูกรณีที่มี long อยู่ในพอร์ตนะคะ เวลาปิดสัญญาเราจะเลือกเป็น short close นะคะ
อืม
ระบบก็ default นะคะ เป็น last น้อยกว่าหรือเท่ากับ stop price นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราอย่าลืมเงื่อนไขของเรานะว่าการ take profit ก็คือฝั่ง long แสดงว่าเขาจะมีของที่เป็น
ค่ะ
long แล้วเขาต้องมองว่าสินค้าตรงนี้จะขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ขึ้นอาค่ะ
เวลาเขาปิดเขาก็ต้องให้ last มากกว่าหรือเท่ากับเขาถึงจะได้กำไรถูกไหม
ค่ะ
ดังนั้นเราก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน default ตรงนี้ที่ระบบ default ไว้เป็น
อา
last มากกว่าหรือเท่ากับ
ค่ะ
นะคะ
ได้ค่ะพี่ปาก็คือต้องระวังเงื่อนไขตรงช่อง stop loss ด้วยใช่ไหมคะต้องเปลี่ยนให้ตรงกับเงื่อนไขที่ต้องการถ้าสมมติไม่เปลี่ยนเนี่ยออร์เดอร์ที่ส่งไปอาจจะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
match ทันทีผิดราคาอย่างเงี้ยค่ะไม่ตรงตาม
ใช่
target ที่ต้องการ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
การเปลี่ยนเนี่ยจะเปลี่ยนเฉพาะในกรณีที่ take profit นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างกรณีที่ว่ามีสถานะ long อยู่ในพอร์ตนะคะ ต้นทุนอยู่ที่ 917 นะคะ สินค้าอิงก็คือ S50M23 นะคะ เขาบอกว่าให้โปรแกรมช่วยเฝ้าราคาก่อน
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่าราคามาแตะที่ 922.2
ค่ะ
922.1 นะคะ
ค่ะ
เขาจะทำการปิดสัญญา
อืม
นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการส่งคำสั่งกันนะคะ
ค่ะก็สังเกตได้ว่าคือเราจะยกตัวอย่างเป็นสินค้า S50M23 เหมือนกันเพื่อให้นักลงทุนสามารถเปรียบเทียบและเห็นภาพได้ชัดมากขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ เรามาดูนะคะว่าการส่งคำสั่งนะคะ เราก็ต้องเลือก Stop Order ก่อนนะคะ ตรงด้านล่างขวามือนะ
อืม
แล้วก็กรอกข้อมูลในส่วนที่เป็นเงื่อนไขนะคะ แท็บที่ 2 นะ
อืม
อันดับแรกเราก็ใส่เป็น Short Code นะคะ แล้วก็สินค้าอิง S50M23 ที่ราคาตรงนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะ
ค่ะ
เป็น last มากกว่าหรือเท่ากับ
อาค่ะ
นะคะ ราคาเป้าหมายเราก็คือ 922.1 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พิมพ์ส่วนที่ 2 เข้าไปจะเป็น S50M23 จำนวน 10 สัญญา
อืม
ที่ราคา 921 นะคะ
อืม
ส่งเข้าไปในตลาดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าราคา last เนี่ยมันมาตรงตามเงื่อนไข
ค่ะ
นะคะ ออเดอร์นี้ก็จะ match ทันทีนะคะ
ค่ะ
ที่ราคา best bid นะตอนนั้นนะคะ ก็คือ 922.1
อืม โอเคค่ะพี่ปา
เรามาดูเดี๋ยวนะ ต่อมาเรื่อง take profit ในกรณีที่ว่าเรามีshort อยู่ในพอร์ตนะคะ
อืม
การปิดสัญญาก็คือ long close นะคะ ระบบ default อีกแล้วนะ จะเป็น last มากกว่าหรือเท่ากับ เพราะว่ามันมีคำว่า long อยู่ใช่ไหม
ถือว่าค่ะ ถือว่าเป็นจุดที่ต้องระวังถ้าอยาก take profit
ใช่ ใช่ค่ะ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนเป็น last น้อยกว่าหรือเท่ากับ
อือฮึ
นะคะ เพราะว่าเรามี short แล้วก็หวังให้ราคามันไหลลงเนาะ เราจะได้กำไร
ค่ะ
ดังนั้นราคาตรง
ค่ะ
last เนี่ยจะต้องเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ
ค่ะก็การ take profit อะค่ะเหมือนว่าจะต่างกับตัว follow long follow short ค่ะแล้วก็ตัว stop loss เนี่ยค่ะเราจะต้องเปลี่ยน default นะคะให้เป็นฝั่งตรงข้ามหรือเป็นตามเงื่อนไขที่ต้องการค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าเองก็คือ S50M23 นะคะ กรณีที่มี short ในพอร์ต ราคาต้นทุนอยู่ที่ 922 นะ เขามองว่าถ้ามันหลุดมาที่ 917 เนี่ย เขาจะทำการ ทำกำไรนะคะ หลุดมาประมาณ 5 จุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไข ในการส่งคำสั่งนะคะ ก็ติ๊กคำว่า stop order ขวามือนะคะ แล้วก็ใส่เงื่อนไขเข้าไปนะคะ S50M23 last นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ
อา
แล้วก็เป็นราคาเป้าหมายคือ 917 นะคะ แล้วก็ใส่เงื่อนตรงข้อมูลด้านบนอีกบรรทัดหนึ่งที่จะให้ยิงเข้าตลาดนะคะ ก็คือเป็น long close S50M23 จำนวน 10 สัญญาที่ราคา 918 นะคะ
อืม ค่ะ
หลังจากออเดอร์นี้นะคะ ส่งเข้าตลาดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าราคา last ตรงตามเงื่อนไขเนี่ย รายการนี้ก็ จะ match ทันทีนะ
อืม
ก็จะ match ทันทีเลยที่ราคา
ค่ะ
917 นะคะฝั่งที่เป็น offer
ฝั่ง offer อา
best offer เลย
เป็น offer ช่องแรกอืมค่ะพี่ปา
อันนี้ก็ เป็นข้อสรุปให้นะคะ เป็น trick ในการจำก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีด้วยกัน 2 กรณีนะ กรณีที่เราจะปิดสัญญานะคะ ในฟังก์ชัน stop order เนี่ย มันจะมี stop loss กับ take profit นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งการใช้ฟังก์ชันนี้นะคะของ stop loss เนี่ย ระบบจะ default ให้ก็คือ make sense แหละ
ค่ะ
นะคะ ถ้ามี long อยู่ในพอร์ตนะคะ เวลาปิดจะเป็น short close นะคะ ระบบก็จะ default เป็น last น้อยกว่าหรือเท่ากับ
อืม
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามี short ในพอร์ตนะคะ เวลาปิดสัญญาก็จะต้องเป็น long close นะคะ
ค่ะ
ระบบก็จะ default เป็น last มากกว่าหรือเท่ากับ
ค่ะ
นะคะ ก็คือสังเกตถ้าเกิดว่ามีคำว่า long นะคะ ก็จะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับอยู่แล้วนะคะ
อืมค่ะ
ส่วนอันข้างล่างนะคะที่เป็น take profit เนี่ย กรณีนี้สำคัญ แล้วก็จะแตกต่างนะคะในเรื่องของการ
อา
default นะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าเราจะต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน default เนี่ยให้ตรงตามเงื่อนไขนะคะ อย่าง
อืม
ตัวแรกเลยที่เป็นมีสถานะ long ในพอร์ตเนี่ย เวลาเราปิดจะเป็น short close ใช่ไหมคะ
อืม
ระบบก็จะ default เป็น last น้อยกว่าหรือเท่ากับ เราต้องเปลี่ยนเป็น last มากกว่าหรือเท่ากับนะคะอันนี้ย้ำนะคะ
ค่ะ
กับการถ้าเป็นมีสถานะ
ค่ะ
short อยู่ในพอร์ตนะคะ
ค่ะ
เวลาปิดก็จะเป็น Long close นะคะอันนี้ก็ระบบ
ค่ะ
default อีกแล้วนะคะ เป็น last มากกว่าหรือเท่ากับ เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น last น้อยกว่าหรือเท่ากับ เท่ากับว่าเราต้องดูเงื่อนไขของเราค่ะว่า target หรือว่าเป้าหมายที่เราจะทำคืออะไร
อืม อืม ค่ะก็ค่ะพี่ปาสรุปก็ว่ามีเป็น2ประเด็นก็คือ stop loss เนี่ยจะขึ้น
นะคะ อืม
default อยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ
take profit เนี่ยค่ะเราต้องทำการเปลี่ยนตัว default นั้นนะคะค่ะก็
เปลี่ยนใช่ค่ะ
หมายเหตุอีกนิดนึงค่ะถ้าราคาที่จะส่งเข้าตลาดอะค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง short open short close อะค่ะราคาเนี่ยต้องน้อยกว่าราคาเงื่อนไขถึงจะ match ทันทีแต่ถ้าเป็นฝั่ง
อา ใช่ ใช่ค่ะ
long ไม่ว่าจะเป็น long open long close อะค่ะราคาตัวนี้ต้องมากกว่าราคาเท่าเงื่อนไข
อืม
ถึงจะ match ทันทีถูกต้องไหมคะสรุปแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคค่ะพี่ปาวันนี้ก็ครบถ้วนเลยค่ะก็ขอบคุณพี่ปามากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะทุกท่านคะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบล.ทิสโก้จะนำความรู้ดีเรื่องเด่นประเด็นน่าสนใจมาฝากทุกท่านค่ะทุกวันศุกร์เวลา 16 น.ค่ะผ่านทาง Facebook TISCO Securities ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ